ในวันนี้นะผมจะมาเล่น Roblox กันนะ ซึ่งแบบที่เราจะมาเล่นในวันนี้คือ Brookhaven เซิร์ฟไทยนะ คือพวกมึงรู้กันดีแล้วใช่ไหมว่าเด็กเด็กดีในประเทศไทยของเรานั้นเป็นยังไงนะ เราได้เข้า Roblox กันเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้าปรับภาพสวยที่สุดแล้วก็ลื่นในเวลาเดียวกันเนี่ยมันจะสักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเล่นปกติผมก็จะปรับสักประมาณ 5 6 7อะไรแบบเนี้ย เปิดเกมไว้มากเลย ซึ่งถ้าอัดคลิปแล้วตอนนี้สายทางสุพรรณ ก็เคยเล่น ใช่กู ไม่ได้จะเล่นเป็นหลักนะ แล้วกูลืมไปว่ากูต้องไปเปลี่ยนภาษาอีก ไอ้ท่องคือมันบอกว่าจะให้กูไป ลักขโมยนะฮะ พูดแบบนี้ YouTube มันจะเราไปเจอไอซีดีกว่ากูไม่เข้าใจ ไม่ใช่ไม่เข้าใจหรอกคือกูไม่รู้ว่ามันจะ เสียดายไหม เยอะเกินไป ก็ เดี๋ยวผิดอัน นี่ เราต้องปรับเต็ม10ได้เหรอ แล้วตอนนี้กูแต่งชุดอะไรอยู่เนี่ย กูเลยใส่หมวกนั่นเหรอวะ ชีวิตนี้กูใส่อะไรบ้างนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ภาพสิ่งก็ลื่นแล้ว ลื่นไหมเนี่ยนี่แหละโรงเรียนบ้านหลังที่16บ้านหลังที่17มีโรงแรม ใครสนใจ ผิดพลาดว่ากูคงไม่รู้ อ๋อดูแชทใช่ไหม ใช่ สมมติว่าผม ปั่นจักรยานแล้วกันเนาะ โดยปกติกูไม่เคยคิดที่จะดูเลขที่บ้านสักเลยนะฮะเพราะว่ากู ไอ้หมวกมีที่ไหนว่างกูสร้างไม่ตรงนั้นเลยแล้วนี่เลยอยู่ใต้ดินนั่นเหรอว้าว อ๋อเป็นภาษาโรงแรม เป็นไปบ้าน ทักทายเขาได้ไหม อาจจะต้องพิมพ์แบบติ๊กหน่อยนะ เขากำลังสนใจกูปะ แล้วให้เขาเปลี่ยนสกิน ไปสวัสดีครับพิมพ์แบบนี้นะ ติดใครต้องพิมพ์แบบนี้นะ เขาสนใจกูไหม เข้าบ้านไปแล้วยัง ให้มาตอบกัน คนไทยแหละชื่อเนสอะ เนสวิต้าอย่างเงี้ยเหรอ ผมชอบเนสกาแฟมากเลย ชอบมากเลยไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย เราจะเว้น เพราะว่ารถมันช้าอ๋อเดี๋ยว มอไซค์แล้วกันเนาะ มาสำรวจว่าแถวนี้เขาทำอะไร อ๋อรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เขาจะเปิดลง game pass ด้วยนะเป็นหน้าต่างนี้ แล้วรู้สึกว่ามันเป็น โอเคครับ เพราะว่ามันดีเลย เพราะกูไม่ได้เป็นคนที่อารมณ์แบบ ชอบดูคลิป short มากเกินไปอ่ะ ส่วนมากผมจะดูไอ้แค่คลิป feed อ่ะผมไม่ค่อยเลื่อนแล้วตรงนี้ทำอะไรกันเนี่ย น้ำรั่วเหรอ อันนี้มันเป็นของตกแต่งหรือว่าอะไรวะ ระเบิดเหรอ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ ตอนนี้กูยังไม่เข้าใจเลยว่าไอตรงนู้นมันคือเหี้ยอะไร ไอเทล่า supercharger เห็นเขามาตั้งที่ชาร์จรถตรง ในกำแพงอยู่อะ บ้านผมอะ ที่ห้าง กูให้มันทัวร์ double decker อ๋อนี่รถทัวร์เหรอ ABC 203 435มันคือชื่อหรือ โรงเรียนสกิ ดี สกิดี น่าสนใจนะแล้วก็มีรถบัสด้วย น่าสนใจ นี่คืออะไรหมูกระทะ 6 โมงเช้านะใครมาจะมากินหมูกระทะตอนเช้านั่นคืออะไรนะเช้าคนที่ขึ้นต้นด้วยบอใบไม้ กูไม่ได้ตั้งชื่ออะ แล้วชื่อจริง โอเค ว่าอันนี้น่าสนใจสุดแหละ โรงเรียน จักบุกหมูกระทะ เครื่องบินเป็นอะไรแล้วนั่น แต่เมื่อกี้หมูกระทะได้ไหม ไม่ได้นะต้อง โจรกรรมตอนนี้เลยเหรอ มันจะเป็นแก๊งสเตอร์หรือเปล่านะ แก๊งสเตอร์คือมันแปลว่าแก๊ง อันธพาล เสียงข้างนอกมันเข้ามานะ ไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นนะ ผมไป ทำอาชีพที่หลังดีกว่าก็คือแบบถ้าเจอเจ้าของบ้านอะไรเงี้ยก็กดวาร์ปตรงเนี้ยแล้วก็ไปหน้าบ้าน อะไรเงี้ย แต่กูยังไม่ได้จะทำตอนนี้คอยย้ายเซิร์ฟเวอร์ เราจะมาย้ายเซิร์ฟเวอร์กันนะเราจะเป็นแบบนั่นแหละนะ ยังไม่เข้าใจเลยผม ยังไม่เข้าใจเลยปุ่มนี้ก็คืออะไรวะตากล้อง อ๋อ อันดับแรกนะผมต้องไปหลบที่ดีก่อน นะ ไม่ที่ดี แบบตรงนี้มันมี อ๋อ ไม่มีน้ำ คือตอนนี้ภาพในเกมมันเลื่อนอยู่แต่กูไม่รู้ว่าตอนอ่านมันจะเลื่อนไหมแล้วตอนนี้กูไม่รู้ว่ามันต้องไปทางไหนวะ นี่ใช่ไหม มันไม่ใช่ตรงธนาคาร ตรงนี้มันธนาคาร อะไรนะไปบ้านที่เท่าไหร่ อุปสรรคเลย ไปเช็คก่อนว่ามีใครไหมไม่ผมนับหนึ่งก่อนดีกว่า คือเดี๋ยวนี้มันมีบ้านมันมีที่ดินบ้านก็ขึ้นนะ คือมันเป็นอพาร์ตเมนต์ คือก็ไม่รู้ว่ามันจะมี ตู้เซฟให้ไหมอ่ะ แต่มันมีคนด้วย มันก็มีคน อันนี้มีคนซื้อที่ดินแล้ว อันไหนดีวะ ไม่ใช่โอ้ติดลงอ่ะ คริสเบิลมีโฟนะ นี่เขาโปรโมทหนังกันได้เลย ยิ่งมีแล้วที่มีรถอะไรจะใช้ได้ คือเราสามารถไประเบิดไกลๆตรงโน้นได้ไหม แต่สมมติว่าอยู่ใต้น้ำอะไรเงี้ย ก็มาวางระเบิดไกลๆก็ไม่ได้นะ จบแค่นี้นะ การเล่นเกมที่ แบบฉลาดที่สุดในโลก คือส่วนมากก็ไม่ได้เล่นอะไร roleplay แบบนี้หรอก คือผมไปเน้นแบบ simulator แบบเน้นฟาร์มเนาะ แต่กูก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบขยันฟาร์มซะด้วยดิ ไปแล้วบ๊ายบาย